คุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมมาลง 1-4 ทุกคนดูกันนะครับ อันนี้ผมลง 1-4 ไม่เจอบอทนะครับ อันนี้คนล้วนๆเลยนะครับ ก็ดูกันนะครับว่าผมจะสามารถรอดจากเกมนี้ไปได้หรือเปล่านะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้นะครับโคตรเดือดเลยครับผม อันเราไปดูกันเลยครับผมว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ไป
That's alright. Hush.
ครับผมมาเลยครับผม มาลงไหนดีครับ เอา คนลงกันแล้ว รีบลงกันไปไหมเนี่ย ลงโรงไฟฟ้าแล้วกันมา ไป ลงที่เนี่ยแหละ โอ้โห เพียบเลยไหมล่ะ โอ้โห กี่คนวะนั่นน่ะ นับไม่ได้ด้วย โอ้โห ลงตรงไหนดีวะเนี่ย ลงโกดังข้างๆด้วยกัน ไอ้ข้างในเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน ขอให้เขายิงกันไปก่อน <laughs> ต้องให้เขายิงกันไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมตายนะครับ ตรงนี้มันเนี่ยแหละ ตรงนี้เลย ดูซิข้างหน้ามีอะไร โอ้โห กล่องอัพเกาะกับเกาะกระเป๋า โอ้โห หมวก โอ้โห ปืนอยู่ไหน เฮ้ย ปืนผมอยู่ไหน ลงรถมีไหมเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ M4 มานี่เลย ต้องการพอดีเลย โอ้โห แล้วเขายิงกันแล้ว เฮ้ย มันรีบกันไปไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเพิ่งรีบยิงกันดิ รอผมก่อน เดี๋ยวผมไปเจม เดี๋ยวคน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ยิงไม่ทัน อะไรกันครับเนี่ย กระทะ เอา <laughs> ว่าทำไมเนี่ยกระทะ G36 เอามานี่ก่อน เฮ้ย ซองเก่าเอามา เดี๋ยว M4 ผม เดี๋ยว M4 ผมเอากลับมาก่อน เดี๋ยว M4 <laughs> ถือไอ้สลับปืนผิดครับ เอามานี่เลย M4 โอ้โห ลืมเฉย ไม่ใช่ดิ ลืมดูโถ โห แล้วตรงนี้ยิงกันละ อยู่ตรงไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลย แต่ตัวมันไม่โผล่มาครับทุกคน มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนเนี่ย เฮ้ย เจอละ เจอละ นี่ นี่ นู่น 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 ล้มไปซะ เอ้ย ซ้ำสิรออะไรล่ะ รีบซ้ำ จะโดนลัด ซ้ำเลย โอ้ย กระตุก โอ้ย ยิงกันมันเลย ซ้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนลัดนะครับผม อีตัวตรงนี้ล่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนฮะ โอ้ มาหน่อย โอ้ เจอแล้ว นู่น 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 ไปตรงเสาเหรอ ออกมาสิ เดี๋ยวยิงให้หัวแตกเลย มาดิ ออกมาดิ ออกมาแล้ว ยิง ยิง โอ้โห ยังไม่ตายอีก อะไรครับเนี่ย ดูดิจะออกมาอีกไหมเอาออกมาอีกออกมาอีก ออกมาอีกระวังตายนะ ออกมาอีกระวังตายนะ เอาออกมาอย่างนี้เอาออกงี้ตายไปสิโอ้โห ออกมาทำไมไปแล้วเอาที่36มาก่อนกระสุนจะหมด <laughs> มาเราไปซื้อชิปอัปเกรดกันดีกว่าครับพอดีผมไปเจอ M14 มานะครับผมเอ้ยเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้นี้ผมตาฝาดไว้ใช่ไหม มันคนใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ผมเห็นวิ่งมาตรงนี้นะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว ชาร์จเลย เอาหนีอีกเฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหนเอาขึ้นมาทำอะไรมันนั้นน่ะนี่เนี่ย ตายไปซะ โอ้โหออกนี่กดออกเกมมะเนี่ย เฮ้ยกดออกเกมมะเนี่ย เดี๋ยวเรามาซื้อชิปกันดีกว่าครับ ชิป อัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับผม นี่เวล3สักทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาคนยิงเพิ่มกันดีกว่านะครับคือผมลืมบอกนะคือที่เห็น UI หายไปนะครับก็คือ ผมใช้ระบบ replay ของเกม Free Fire ในการอัดนะครับก็ UI อะไรหายไปก็ <laughs> อย่างนั้นแหละคือมันหายไปนั่นแหละครับผมลืมบอกนะครับผม งั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม ผมวิ่งมายังไม่เจอใครเลยนี่มาถึงโบชินกแล้วนะ คนก็หายไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้ M60 กระสุนเยอะแล้วอะไม่อยากเล่นด้วยบอกเลย ขี้เกียจไปเก็บตังค์ซื้อชิปใหม่นะครับผม มีคนไหมในแถวนี้ ไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวใครนะใครนะใครนะ นี่ตายไปซะมายังไงเนี่ย โอ้ ผมนี่ก็ตกใจเลยมาไง ก่อนหน้านี้ผมยิงถังไปนะ ดูของสิโอ้โหโคตรแห้งเลยอะไรครับเนี่ยเก็บอะไรมาบ้างนะเพื่อน โอ้โหของแทบไม่มีเลย อ้าวเฮ้ยค้างอีกแล้วโอ้ย เกมผมเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวหาคนเพิ่มด้วยกันนะก็ตอนนี้บริเวณนี้ผมไม่ค่อยเจอคนเลยเอาค้างอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย ผมจะบอกนะครับว่ายังไม่เจอใครเลยครับ เขาไปไหนกันหมดเนี่ย แอบกันปะเนี่ย อันนี้โหมดทั่วไปนะจะแอบกันทำไมนี่โหมดทั่วไปนะไม่ใช่โหมดแรงนะครับผม คนไปไหนหมด เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีรถโอ้เจอแล้วนู่น เดี๋ยวเป่าหัวหน่อย นี่ยิงไม่ทัน โอ้โหขับรถไวนะเราอะ มันจะไปไหนอะอย่ามาทางนี้ดิเฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิ ไปไหนอะ ไปตู้นู้นเหรอ นั่นไง เล็งหัวเลยกันนะ โอ้โหจะขยับทำไมเนี่ย โอ้โหไม่ล็อกด้วยเอามีชามาด้วยเหรอโอ้โหมันไม่ล็อกอะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมไปตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเปิดจุดไปแล้วนะครับผม มาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ อุ้ย ตรงตู้นั้นมีคนเอ้ยโฮโน่มาไงเนี่ย โฮโน่หายยิงดีรออะไรล่ะนี่เนี่ย ตายเถอะ โอ้โหโฮชิโนะก็มี เฮ้ยตอนแรกผมเช็คแล้วนะไม่มีนะแล้วทำไมพอผมออกมามันมีล่ะเนี่ย ลองไปหลอยแล้ว อุ้ยนั่นไงโอ้โหไอ้วอขอบคุณครับ เฮ้ยนู่นตรงโรงเรียนมีคนนึง นู่น อ้าวโหเข้าไอ้วอไปอีก เอาไงเนี่ยเอาแล้ววิ่งออกมาทำไมเนี่ยวิ่งออกมาทำไมเนี่ยฮะวิ่งออกมาทำไมฮะ โอ้โหโคโน่อีก ไอ้ตรงนี้ก็ยิง เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงจริงเลย เอาไง โอ้เอาไม่มาอีก ไอ้นุ่นก็มาโอ้โห ไอ้วอนี่ก็ยิงจริงเลยนะฮะเป็นอะไรเนี่ยไปขับรถด้วยเหรอ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนขับรถมากันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงเว้ย เอาลงมาอย่างนี้ก็ นี่เนี่ย สองเอ้ยเกือบแล้วโอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง โอ้โหเกือบตายเนี่ย ซ้ำก่อน ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เดี๋ยวโดนล้านนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือ9คนนะครับก็ไม่นับผมก็เหลือ8นะฮะ มีไหมคนอยู่แถวไหนอีกไหมเนี่ย เฮ้ยโรงงานนู่นโอ้โหติดหิน อะไรกันครับเนี่ย โอ้ไอ้ตรงตู้ตรงนั้นก็ยิงกันรัวเลยโอ้ซัดกันนัวเลย ไปตรงนี้ดีกว่าไปหลอยดีกว่านะโอ้ยอย่ายิง ใครยิงเนี่ยไอ้ตรงโฮชิโนะใช่ไหม ไปดีกว่า ผมขอไม่ยุ่งนะ อ้าวล้มอย่างนี้ก็ล้าสิครับรออะไรล่ะนี่เนี่ยโอ้ย ไอ้นี่ก็ยิงจริงเลยเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ นี่ เออล้มไป ทีนี้ก็เหลือแกแล้วไอ้หลังหินเตรียมตัวเลย กวางไฟก่อน ยาไม่ค่อยมีนะฮะ โอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจริงเลยใครขับรถเนี่ย ยิงจริงเลยนะยิงจริงเลย เดี๋ยวตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนดันเลยเหรอ ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งดัน เอาระเบิดไปกินก่อนไหม วี่โอ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้โหอ้าว โอ้โห